งแล้วก็โผล่หน้าคืออะไร
เฮ้ยคนโดดใหม่คนโดดใหม่
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันวะ
คนโดดใหม่ในโกดัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูทางไหนพี่
สาม ตัว
The last revived flight will arrive in 1 minute.
โกดัง แบ็ค
รอบ โดดไปแล้วหมีไม่โดดไปแล้ว
โดดมาแล้วโดดมาแล้ว
Cluster strike incoming. Target locked.
นี่ไงนี่ไงจะขึ้นโมไซค์
แล้วมันลงแล้วมันลงตัวหนึ่งแล้ว อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านพี่
สไน
Cluster strike incoming. Target locked. Only two teams left.
อ้าว 2-2 ตา
สไนสไน
Getting close to victory.
ยวงเว้ย
สไน
อุ๊ยอุ๊ยโดนข้างหลัง
Last 5
หลังกล้องพี่
ล้ม
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเขาอยู่ซ้ายตัวหนึ่งนะตรงเนี้ย เนี่ย
โอ้โหแม่งเอ้ ย
Almost ready.
ชุบได้ไหมพี่
ได้ชุดได้ชุดได้
ไม่เห็นหรอ
โอ้โหไม่ทันว่ะพี่
สวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นพี่ไม่เห็นมันนะเมื่อกี้
Cluster strike incoming. Target locked.
อ๋อจังหวะนี้วัดบ้องกัน
The safe zone.
จะอยู่ใครจะไป
วัดทำไมมึงโดดไปดิ
โอ้ใครชนหนู ไอ้ชิบหายไอ้เหี้ยหมูชนแม่งมานอกวงเลยอะ
โดดมาแล้วโดดมาแล้วหมี
Getting close to victory.
โอ้ยยี่แม่งชนผมมานอกวงเลยอะโอ้โหแม่งไร้กาดจริงๆเลย
โทษทีครับพี่เต๋ชุบไม่ได้ละ
ไม่ต้องชุบเล่นเลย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 
ติด
อะไรแล้วอะไรแล้ว
เฮ้ยใครโดดไปอ่ะหมีไปแล้วนะ
สองตัวสองตัวนะ
โอ้ยเจ็บ
Cluster strike incoming.
เยอะเยอะพี่เยอะ หลบไม่ทันสวยพี่
เอาหน่อย
โอเคครับพี่
พี่ก๊อฟ มานี่หน่อยพี่ เขามาแล้ว
แล้วลงแล้วลงแล้วพี่ลงแอร์ไตไปแล้ว
ล่วงสองล่วงสองแล้วนะ
โอ้ยโดนรถชน
เจ็บเจ็บเจ็บคอแตกแล้วไอ้ตัวนั้นคอแตกแล้ว ล่วง
เออโดดดีนัก
เออ สวยครับเมื่อกี้ผม
เหลือตัวนึงอยู่ข้างในนู่น
หลบไม่ทันโอ้ขยัดมา
ไหนไหน
<laughs> วิ่งไม่ทัน
Airdrop has been delivered.
ดาว
อ๋อหมด
เลยพี่หัวแตกไปเลย
ตายเลย
แตกไปเลยครับ หมดไปแล้วครับ
ไม่เจอบ้องจริงนะพี่ เอามาขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดนละ สวย
เป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้ว ผมแม่งเป็นอีกแล้ว
ดาวดาวดาว พุชดาวสวย
โอ้บอส
ตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวไหนอ่ะ
หมดหมดหมด
โอเค
เนี่ยผมชอบเป็นกฎมันชอบไปโดนเป็น
เฮ้ย ขอเต้นก่อนเต้นก่อน
Airdrop.
ไอเนี่ย เป็นอะไรนะเป็น
บักหม
เห็นแต่ปืนอ่ะเมื่อกี้
ีบักหมี
เวลาผมเล่นกดไอ้นั่น
แล้วพี่ไม่มีเกาะกล่องเขาอยู่ไหนบ้างวะ
นี่พี่เพียบเลยครับเกิดนะครับอุ้ยบอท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 
เอ้า
อะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลยเตรียมดู
ไม่มีเกาะเลย
ตรงนั้นตีหนึ่งสไน
เฮ้ย
แตกหมดตี้
สวยพี่
Here to get
นี่
เอา
นั่น
ไง
แตกไป
แหละ
นี่ไงไลเทคตัวไลเทคนี่
เดี๋ยวนะ
ดาวอยู่ไหม ดาว
แต่พี่ตายเลยครับตายเลยตายเลยพี่ตายเลย
นั่นเลยครับ
คนเดียว
มาร์คซี่พี่
หน้าก๊อฟอ่ะสองตัว
เห็นแล้ว
พี่เอามาร์กออก
เฮ้ยหมีตรงนู้นสองตัว
เอาดาว
เขาป้อมนี่หว่า เขาแตกเขาแตก เขาแตกเขาแตก
อยู่นี่อยู่นี่
ดาว
หูเต็มเลย
โอ้เต็มเลยนะ
ในโกดังนะระวัง
เยอะพี่เยอะเยอะระวัง
Chip terminal is almost ready.
รวมตี้คนไทยด้วยนั่นน่ะ แตก
อีกตัวหนึ่งตัวนี้
เขาบอกช่วยคอยแน่ช่วยคอยแน่โอ้ยเชี่ยวโดนเขาสวน ยังไม่ทันกดเลยแม่งเฮ้ยโดนเขาสวน
สอง
เฮ้ยกำลังจะ กดยิงเลย
แจ็ค
เขาบอกไปทำไมทางนั้นล่ะเขาบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษานั้น
เขาพูดภาษา
โอ้โหแปล